Component of the project is looking into the future.
จุดเริ่มต้นของการเป็น Oasis เนี่ยนะคะเริ่มมาจากว่าพี่น้องชาวนาที่สุรินทร์เนี่ยมีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้วเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจของตนเองก็สนใจที่จะทำเรื่องข้าวอินทรีย์ซึ่งในช่วงนั้นก็เรียกว่าข้าวธรรมชาติแล้วก็มีผู้ซื้อจากต่างประเทศก็มีความสนใจที่จะซื้อข้าวอินทรีย์จากชาวนาโดยตรงได้มาประสานงานเราก็เลยเริ่มทำธุรกิจส่งออกข้าวมาร่วมกันค่ะ ส้มปล่อยจันแสงอดีตผู้อำนวยการเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์สุรินทร์หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า Oasis นะคะ น้องๆที่ทำงานด้วยกันซึ่งก็เป็นน้องๆที่เป็นลูกหลานคนอีสานเป็นคนรุ่นใหม่เนาะก็จะมีต๋อมที่จะรับผิดชอบเรื่องการประสานงานส่งเสริมกับเกษตรกรโดยตรงทั้งในเรื่องของการพัฒนาทั้งในเรื่องของการเสริมเทคนิคคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรที่จะทำให้พัฒนาคุณภาพข้าวแล้วก็ให้กำลังใจมีแรงใจที่จะทำข้าวอินทรีย์ไปด้วยกันอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโบที่จะดูแลเรื่องการส่งออกการประสานงานการตลาดเราทำตลาดส่งออกเนาะมันต้องมีคนช่วยกันรับผิดชอบซึ่งจริงๆในองค์กรเนี่ยพูดถึงฟันเฟืองเนี่ยที่สำคัญอ่ะมันร่วมกันแต่ว่าเราแบ่งบทบาทกันก็เริ่มมาตั้งแต่พี่น้องสมาชิกชาวนาแล้วก็คนทำงานทุกคนในองค์กรคนงานที่ทำให้เราไปได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้บริโภค ก็จริงอยู่นะไม่มีใครจะเชื่อนะว่าชาวนาจะขายข้าวเองส่งออกไปต่างประเทศได้นี่แหละเป็นคำตอบว่าเราขายข้าวอินทรีย์ได้ 2,500,000 กิโลจริงไหมเพราะทุกคนในองค์กรรวมถึงชาวนาเป็นฟันเฟืองที่สำคัญทำให้เรามายืนอยู่ในจุดนี้ได้ ที่สำคัญเลยคือเรื่องของคุณภาพเรื่องรสชาติของข้าวความอร่อยทำเรื่องอินทรีย์ที่สำคัญคือตัวมาตรฐานอินทรีย์ที่เราขายไปตลาดต่างประเทศเนี่ยต้องมีตัวมาตรฐานอินทรีย์ที่ตลาดต่างประเทศยอมรับนี้เราจะต้องมุ่งเน้นเรื่องนี้ต่อไปเรื่องหนึ่งเราทำข้าวอินทรีย์แล้วก็ขายตลาดต่างประเทศเกือบ 100% เราก็คิดว่าถ้าเราทำของดีให้คนต่างประเทศกินทำไมเราไม่ทำของดีให้กับคนไทยเราได้กินด้วย
ณตอนนี้สินค้าในองค์กรของเราก็จะมีข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่เป็นข้าวขาว ข้าวมะลิแดงอินทรีย์ แล้วก็ 3 ข้าวหอมนิลอินทรีย์ที่เป็นข้าว ในส่วนของสินค้า by product ก็จะมี 1 ข้าวหักที่ 2 ที่ 3 เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ในการบริโภคได้ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือสินค้าที่เป็นเขาเรียกว่าปลายข้าว ก็จะเป็นในส่วนของ by product ที่ออกมาอันนี้จะใช้ในส่วนของเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับอาหารสัตว์บางที่นะครับที่มีการเลี้ยงปศุสัตว์แบบออร์แกนิกหรือว่าบริษัทแบบอินทรีย์ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในการเป็นอาหาร ผลิตภัณฑ์ต่อมาของเราก็คือรำข้าวอินทรีย์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีการส่งรำข้าวอินทรีย์ของเรานะครับเพื่อที่จะไปเป็นผลิตเป็นน้ำมันรำข้าวอินทรีย์และเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เรามีจะเป็นผลิตภัณฑ์พืชที่ทำหลังจากกระบวนการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็คือถั่วเขียวออร์แกนิกครับสินค้าของเรานะครับที่มีการทำการซื้อขายในตลาดหลักของเราตอนนี้จะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ Fairtrade นะครับหรือถ้าเป็นบ้านเราเรียกก็คือตลาดอินทรีย์และการค้าที่เป็นธรรมผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เรามีการซื้อขายไปตัวที่ได้ส่วนต่างกำไรนะครับจะถูกย้อนกลับคืนมาเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน สร้างประโยชน์ให้กับตัวเกษตรกรผู้ผลิตเองที่อยู่ในระบบเกษตรกรจะได้รับราคาสินค้าที่เป็นธรรมจากกระบวนการผลิตมาตรฐาน Fairtrade ของเรา สินค้าที่เรามีถูกผลิตขึ้นในกระบวนการเกษตรอินทรีย์ซึ่งกระบวนการเกษตรอินทรีย์ส่วนหนึ่งที่เกษตรกรจะได้รับประโยชน์ก็คือการลดต้นทุนการผลิตเพราะเกษตรกรของเราจะไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีทางการเกษตรที่มีต้นทุนสูงเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตนี่คือส่วนหนึ่งที่เกษตรกรจะได้จากการขายผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต ส่วนหนึ่งที่เกษตรกรจะได้รายได้จากการขายสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราที่ส่งขายนะครับไม่ว่าจะอยู่ในต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศรายได้ทั้งหมดหรือว่าส่วนต่างทั้งหมดจะถูกย้อนกลับคืนมายังกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิต หรือว่าตัวเกษตรกรผู้ผลิตที่อยู่ในสมาชิกของพวกเราเอง ถ้าในส่วนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการทำงานของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์หลักๆด้วยกันจะมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยที่สำคัญในส่วนของกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิต ส่วนที่ 2 กลุ่มคนทำงานแกนนำที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละกลุ่มพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เครือข่ายวิสาหกิจ ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนขององค์กร หรือว่าองค์กรที่เป็นองค์กรกลางนะครับก็คือตัว OASIS เอง ส่วนที่4นะครับจะเป็นในส่วนของผู้ซื้อซึ่งจะเป็นผู้ซื้อที่มีความเข้าใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์และการค้าที่เป็นธรรมและมองเห็นคุณค่าของการซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยเหลือกับกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตส่วนที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ในกลุ่มผู้บริโภคที่มีความเข้าใจว่าเขาซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อสินค้าที่อยู่ในมาตรฐานอินทรีย์และ Fairtrade เขาจะซื้อในราคาที่เพิ่มมากขึ้นกว่าท้องตลาดทั่วไปในส่วนที่เพิ่มมากขึ้นกว่าท้องตลาดทั่วไปนั้นเงินส่วนต่างนี้จะถูกย้อนกลับคืนมายังกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องที่เกื้อหนุนกันนะครับตั้งแต่เกษตรกรผู้ผลิตกลุ่มคนทำงานองค์กรที่เป็นองค์กรกลางผู้ซื้อและสุดท้ายก็คือผู้บริโภคทั้งหมดนี้จะมีบทบาทและหน้าที่ในการทำงานที่มีลักษณะเป็นแบบ partner นะครับไม่ได้เป็นลักษณะแบบคู่ค้าทางธุรกิจโดยทั่วไปทำกันถ้าเป็นทางธุรกิจทั่วไปทำกันก็จะดูแค่ส่วนต่างแต่ส่วนเกี่ยวข้องของกระบวนการทำธุรกิจของ OASIS แต่ละส่วนมองและก็เชื่อมโยงกันว่าต้องทำงานเพื่อที่จะเกื้อหนุนกันแล้วก็เป็น partner ซึ่งกันและกันจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ได้มากเกินไปไม่ได้จะมีส่วนใดที่ได้น้อยเกินไปไม่ได้แต่ละส่วนจะต้องอยู่ในกระบวนการที่ตกลงแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนงานของธุรกิจที่มีลักษณะเป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและก็ทั้งกระบวนการทั้งหมดนี้ที่เราว่ามาเนี่ยส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกได้ก็คือ 1 การทำเกษตรอินทรีย์ในระบบนี้เราสามารถที่ตอบโจทย์เรื่องการลดโลกร้อนซึ่งมันเป็นประเด็นที่กำลังเป็นที่นิยมกันตอนนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือว่าการลดภาวะโลกร้อนการทำเกษตรอินทรีย์ตอบโจทย์เรื่องนี้ 100%
จุดเด่นของเราตอนนี้นะคะเราก็มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของเรากว่า 700 ราย มีพื้นที่ในการผลิตข้าวอินทรีย์เกือบ 17,000 ไร่ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีการส่งออกข้าวอินทรีย์โดยส่วนใหญ่นะคะตลาดของเราจะเป็นตลาดต่างประเทศ ในแต่ละปีเนี่ยก็ประมาณ 2,500 ตัน จุดเด่นตรงนี้เป็นโอกาสในการที่เราไปแข่งขันกับตลาดข้างนอก เรามีการรับรองมาตรฐานจากองค์กรที่ระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานอินทรีย์ EU มาตรฐาน Bio Swiss มาตรฐาน COR ก็ที่สำคัญนะคะ มาตรฐานการค้าที่เป็นธรรมหรือมาตรฐาน Fairtrade เป็นหน่วยงานระดับโลกในระดับสากลเนี่ยเขาให้การยอมรับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ คือเรามีข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ ด้วยรสชาตินะคะ ความหอม ความนุ่มของตัวข้าวเองเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเกษตรกรของเราเนี่ยทำนาเป็นนาปี หมายถึงการทำนาแค่ปีละครั้ง มีการพักหน้าดินเพื่อที่จะมีการบำรุงดินให้เกิดการหมุนเวียน ดินมีสารอาหารที่ครบถ้วนมากขึ้นทำให้ตัวข้าวนะคะ มีรสชาติที่ดี แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เองเนี่ยเป็นจุดที่สามารถผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าที่อื่น
องค์กร OASIS เป็นหนึ่งองค์กรที่มุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และยังดำเนินธุรกิจด้วยมาตรฐานการค้าแบบเป็นธรรมด้านการเกษตร ซึ่งมั่นใจได้ว่าสินค้าในองค์กร มีการคัดสรรคุณภาพก่อนถึงมือลูกค้า จะดีกว่าไหม ถ้าได้ทานข้าวคุณภาพดีปลอดสารเคมีจากฝีมือของคนไทยเอง และยังเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน